มาดูนะคะว่าห้องพักราคา 1,000 บาทที่หัวหินจะเป็นเช่นไร มมือเนอร์ห้องพักอีเมืองหัวหินเนาะ มายุบมาเปื้อนตัวมือทาเกิดอย่างจนา
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโบเขมรเมียฝรั่งเช่นเคยนะคะ จะมารีวิวโรงแรมที่แบบน่าพักมาก ราคานี่สบายกระเป๋าของหัวหินอีกที่หนึ่งไปดูกันเลยนะคะว่าที่ไหนและก็โรงแรมเป็นแบบไหนไปกันเลยค่ะ
โรงแรมชื่อว่าสมายหัวหินรีสอร์ทตั้งอยู่ซอย 94 ซึ่งจะติดถนนใหญ่เลย จะมองเห็นป้ายอย่างชัดเจนก็ลองไปสอบถามราคา โบกับแฟนก็ walk in เข้าไปเลยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 1,000 ถ้วนเลยต่อคืน ก็เข้าพักในช่วงประมาณวันที่ 24 เมษายน 2566 อันนี้ก็จะเป็นเตียงที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่เนาะ king size เตียงเดี่ยวนะคะ และก็เขาจะเตรียม ผ้าเช็ดตัวจำนวน 2 ชุด แล้วก็จะมีมุมสำหรับชงกาแฟ เครื่องเป่าผม และที่ชอบก็คือโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้านะคะ ที่ชอบเพราะว่าคือแสงมันส่องถึงอะแสงมันทำให้เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยมันดูง่าย <laughs> นั่นเอง และก็มีตู้เสื้อผ้าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็กว้างมาก เปิดเข้าไปแล้วก็จะมีซิงค์ มีกระจก มีแก้วน้ำอยู่2ใบ แต่บอกเลยว่าโรงแรมนี้ระบบน้ำแรงดันแรงมากค่ะ แรงมากจริงๆนะคะ แบบไม่ต้องกังวลเรื่องว่าน้ำไหลไม่แรงเลย และก็ จะมีส่วนบริเวณของที่อาบน้ำ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ นั่นเอง และส่วนนี้ก็คือระเบียง นะคะที่สามารถมานั่งชมวิวได้ หรือสำหรับ แฟนที่สูบบุหรี่ก็สามารถที่จะสูบบุหรี่ในส่วนของระเบียงได้ ก็จะ ห้องจะอยู่ฝั่งตะวันออกก็ตอนช่วงเช้าจะมีแดดนิดนึง แต่ว่ามันก็จะเย็นหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ฝั่งตะวันออกเช่นกัน เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำด้านล่าง และ นี่จะเป็นส่วนห้องข้างล่างนะคะ ตรงเช็คอินแล้วก็เดินออกมาก็จะเป็นที่พักผ่อนสำหรับคนที่อยากมานั่งคุยกันหรือนัดพบเพื่อน และนี่จะเป็นสวนเล็กๆด้านข้าง แต่ว่าจัดได้ลงตัวมาก และก็มีที่สำหรับสูบบุหรี่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเลย ก็จะประดับประดาไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิด แล้วก็จะมีเครื่องปั้นดินเผา แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้ และนี่ก็คือส่วนที่บอกก็คือสระว่ายน้ำนั่นเอง สระว่ายน้ำก็กว้างนะคะทุกท่าน กว้าง และก็จะมีเก้าอี้ ไว้สำหรับท่านที่อยากมานั่งเล่นริมสระว่ายน้ำ สำหรับราคา 1,000 บาทนี่ไม่รวมอาหารเช้า เพราะว่าในช่วงที่เข้าพักเนี่ยเป็นช่วง low season นะคะ ก็ไม่ได้ทำอาหารเช้าให้เนาะ และนี่ก็คือส่วนของที่รับประทานอาหารเช้าถ้าเขามีบริการนะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาตกแต่งสวยมากเลย ก็อย่างที่บอกว่าจะมีการจัดแบบโต๊ะไม้แล้วก็คล้ายๆแบบโบราณ ผสมความ สวยอะมันลงตัวมันดูนุ่มนวล ก็เลยอยากจะถ่ายให้ทุกท่านดู แบ่งปันนะคะว่า คือ ลองเข้ามาข้างในแล้วมันมีดีเทลมากเลย และที่สำคัญที่เลือกพักตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ซอย 94 มันไม่ต้องเดินทางไกลเราสามารถที่จะ ไป แหล่งบันเทิงได้ และก็ไปหาอาหารได้ทั้งประเภทอาหารฝรั่งและก็อาหารไทย และตอนนี้ก็คือเดินไปซื้ออาหาร ที่เป็นอาหารฝรั่ง และก็ไปซื้ออาหารไทยของเราด้วยค่ะ และก็สั่งเป็นคลับแซนด์วิช ที่ร้านนี้ก็อยู่ที่ราคา 189 บาท เอากลับไปทานที่ห้อง จากนั้นก็ ท่านก็เดินไปแค่นิดเดียวก็ข้าม ทางรถไฟนะคะ ก็จะมีแม่ค้า ขายข้างทางอาหารรถเข็นเนาะ ก็ ราคาย่อมเยาแล้วก็อร่อยมากนะคะ นี่ก็จะมีปลาส้ม มีแกงเปรอะน่ากินมากเลย มี แหนม มีหลายอย่างทีเดียวนะคะ แต่ว่าโบก็เลือกเป็นนึ่งปลาช่อนเนาะ ก็ตกอยู่ที่ชุดละ 70 บาท แล้วก็ข้าวเหนียวก็ตกอยู่ชุดละ ถุงละ 10 บาท และนี่ก็จะเป็นผักสดๆ มัดละ 10 บาท
ก็หวังว่าวันนี้นะคะก็ คงจะ มีไอเดียเกิดขึ้นนะคะว่าเอ๊ะที่พักหัวหินเป็นแบบไหน ก็เมียฝรั่งชนบทก็ขอรีวิวที่พักแบบ คือเรา สบายกระเป๋านะคะก็คือ ไม่ใช่เราเป็นคนงกนะคะแต่ว่านะเราก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่าย ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะก็ ถ้าใครมาหัวหินอย่าลืมนะคะอันเนี้ยแนะนำโรงแรมที่พักนี้เลยนะคะ ก็จะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ โบด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป วิดีโอนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะทำคลิปมากเลยนะคะขณะตอนนี้ก็นั่งอยู่ ที่ระเบียงโรงแรมนะคะเพื่อที่จะทำการบันทึกคลิปอยู่แล้วก็อยู่ในระหว่างท่องเที่ยวด้วยก็จะยากลำบากนิดนึงในการ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆก็ยังไงก็อย่าลืมกันนะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ